เส้นสานพลาสติกสวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการจัดของนะคะ จัดของส่งลูกค้านะคะ อันนี้คือเป็นการจัดเส้นพลาสติกนะคะ เพื่อส่งลูกค้าในแต่ละเจ้านะคะ ในแต่ละจังหวัดนะคะ ก็คือเรา รับออเดอร์มาแล้วนะคะ วันถัดมาเราก็จะมาจัดของนะคะ คือใครสมมุติว่าส่งสั่งของไว้วันนี้อย่างเงี้ยค่ะพรุ่งนี้เราถึงจะได้พรุ่งนี้เช้าเราถึงจะได้จัดส่งของแบบนี้นะคะ เราก็จะมานั่งจัดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราขายแบ่งขายนะคะ เป็น กิโลนะคะ กิโลละ120 บาท ก็คือ1กิโลรวมได้3สี รวมได้ทั้งสีพื้นและพิมพ์ลายนะคะ เราก็จะมาแบ่งแบบนี้นะคะ ก็จะมาแบ่งให้ได้เป็นกิโลเป็นกิโลแบบนี้นะคะนี่ เราก็จะชั่งดูเราก็จะแบ่งแบบนี้นะคะ แต่ของแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าก็จะจัดไปทีละเจ้านะคะ อันนี้คือการจัด ส่งของนะคะ จัดของให้ลูกค้านะคะ เราก็จะจัดกันไปทีละเจ้านะคะ ทีละสีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะจัดแบบนี้ทุกวันนะคะ อันนี้คือจัดกับแม่นะคะสองคนก็คือตัวส้มโอกับแม่นะคะ จัดกันอยู่สองคนนะคะ เพราะว่า น้าวันนี้น้าไป หาหมอนะคะ ไปวันนัดไม่สบายนะคะ ปกติก็จะเป็นแม่กับน้าที่จัดของนะคะส่วนตัวของส้มโอเองก็จะแบบรับนะคะ รับออเดอร์ รับงาน รับออเดอร์เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าส่วนมากนะคะ ลูกค้าก็จะทักมาช่วงเช้านะคะ บางทีเช้าๆมากก็ยังไม่มีเวลาตอบแชทก็จะมาตอบช่วง 9:30 นเป็นต้นไปอย่างนี้นะคะ หรือบางวัน ถ้างานจัดของเยอะอย่างเงี้ยก็จะได้ตอบลูกค้าเป็นช่วงบ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไงถ้าตอบแชทลูกค้าช้าไปหรืออะไรยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็มีกันแค่ 3-4 คนนะคะ ก็จะคนนึงจะรับออเดอร์ก็คือตัวส้มโอจะเป็นคนรับออเดอร์ แล้วก็จะมีแม่กับน้าที่คอยจัดออเดอร์ให้นะคะ จัดงานของแต่ละเจ้าก็คือเราจะเริ่มจัดกันช่วงเช้านะคะ ตั้งแต่ 8 โมงนะคะ บางวันก็จะเสร็จเที่ยง บางวันก็เสร็จ 11 โมงอย่างเงี้ยนะคะ เราก็รับลูกค้าไปด้วย ถ้าใคร ทักมาช่วงเช้า ถ้างานไม่เยอะได้มีเวลาตอบอย่างเงี้ย เราก็จะส่งของให้ในวันนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ สมมติทักมา เลือกสีมามีสีมีอยู่ต้องการสีที่มีอยู่อย่างเงี้ย แจ้งยอดไปลูกค้าโอนมาปุ๊บอย่างเงี้ยเราก็ จัดกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึงเที่ยงถึงบ่ายไม่เกินนะคะ เราจะไม่ให้เกินบ่ายโมงเพราะว่าขนส่งเขาปิดรับตอนบ่ายสองเนาะเราก็จะส่งประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งประมาณนี้เราก็จะออกส่งของแล้วนะคะ ใครที่โอนมาช่วง 11 โมงช่วงเที่ยงเนี่ยเราก็จะปัดไปวันถัดไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าใครโอนเช้าหน่อย8 โมง 9 โมงอย่างเงี้ยก็พอที่จะจัดเสริมขึ้นมาให้ได้นะคะ แล้วก็จะจัดแต่ละสีแบบนี้ให้ลูกค้า สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะใครสนใจนะคะที่จะสั่งซื้อเส้นพลาสติกก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะช่องทางการติดต่อก็จะมีเบอร์โทรนะคะเบอร์โทร 0930532316 นะคะยังไงก็ทักมาสั่งกันได้นะคะมีทั้งเส้น 12 มิลเส้น 6 มิลแล้วก็จะมีพิมพ์ลาย3เลนอย่างเงี้ยก็จะมีนะคะ เราก็จะแบ่งออกมาจากม้วนแบบนี้นะคะมันก็จะมีม้วนละ2กิโลกับม้วนละ10กิโลนะคะส่วนมากก็จะได้เป็นม้วน2กิโลมานะคะ ถ้าเป็นม้วนใหญ่ม้วน10กิโลก็จะแบ่งยากนิดนึงก็จะหนักเนาะ บางคนเขาก็อยากได้ม้วน2กิโลเอาไปเป็นเต็มม้วนเต็มม้วนเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมาค่อยๆจัดแบบนี้นะคะทีละเจ้าเราก็จะชั่งน้ำหนักดูนะคะ1กิโลบางสีก็จะได้ 2สีจะได้3ขีดนะคะแล้วก็1สีจะได้4ขีดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ แล้วแต่แม่ค้านะคะว่าจะจัดสีไหนให้มากให้น้อยนะคะ ก็อันนี้ก็ ลูกค้าระบุมาไม่ได้ค่ะระบุสีมาได้ว่าต้องการสีนี้สีนี้สีนี้รวมกัน3สีนี้รวมกันให้ได้1กิโลแต่ลูกค้าจะระบุไม่ได้นะคะว่าอยากได้สีนี้เยอะอยากได้สีนี้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มัน บางทีสีมันก็เหลือน้อยก็จะเหลือประมาณ3ขีดอย่างเงี้ยค่ะ2ขีดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบ่งเฉลี่ยกันไป นะคะ อันนี้ก็ น่าจะเสร็จแล้วนะคะ1เจ้าอันนี้ก็จะมีเจ้านี้ก็จะมีสายยางด้วยนะคะ สายยางก็คือ3เมตร20บาท15เมตร100บาทแล้วก็มีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะคะ เราก็จะชั่งดูนะคะถ้าอันไหน เกินแล้วก็จะ เอาออกอย่างนี้นะคะนี่ อันนี้คือม้วนละ2กิโลนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้ว1เจ้านะคะก็คือเสร็จแล้วเราก็จะเขียนชื่อนะคะแล้วก็ปักไว้แล้วก็ไปกองไว้ก่อน นะคะจากนั้นพอเราจัดเสร็จเราถึงจะได้มาแพ็คใส่กล่องอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะชั่งแบบนี้นะคะจัดกันไปทีละเจ้าทีละเจ้าก็ดูกันไปเรื่อยๆเพลินๆเลยแล้วกันนะคะวันนี้จะพามาดูกันจัดของเนาะอาจจะแสงวูบวูบวาบวาบนิดนึงนะคะทุกคน แสงวูบวูบวาบวาบนิดนึงแสงไม่ค่อยพอนะคะแสงน้อย <laughs> แสงน้อยในบ้านแสงน้อยนะคะ วันนี้จัดกันอยู่แค่2คนนะคะน้าอีกคนนึง ไปวันนัดนะคะไปโรงพยาบาลไปวันนัด ก็ได้จัดกันอยู่2คนก็คือวันนี้ก็คือไม่รับเลยนะคะไม่ได้ตอบแชทนะคะ ช่วงเช้าก็คือจัดของกับแม่ก็คือไม่ได้ตอบแชทไม่ได้ อะไรลูกค้าเลยก็คือจนกว่าจะจัดของส่งของเสร็จก็คือจะได้มาตอบลูกค้าอีกทีก็คือช่วงจากบ่ายสองนะคะ จากบ่ายสองมาหาช่วงเย็นเงี้ยค่ะ บางวันก็ทั้งวันเลยนะคะ ไม่ได้ตอบลูกค้าก็คือกลับมาช่วงบ่ายแล้วก็จะมาลุยงานตะกร้าเราต่อนะคะ ก็จะมีงานตะกร้าอีกนะคะ ก็จะมาลุยงานตะกร้าต่อนะคะ ก็จะไว้ตอบแชทเป็นช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะจัดแล้วก็จะดูไปทีละสีนะคะ ดูไปทีละสีแล้วก็จับนะคะ จัดสีลงมา มีสีอะไรบ้างก็หานะคะ เดินหาสีแล้วก็จัดสีลงมาว่าลูกค้าอยากได้สีไหนบ้าง เพราะว่าเราก็จดเป็น บิลออเดอร์ไว้นะคะ ก็เดินหาสีกันนะคะ หาสีหาของกัน อันนี้ก็คืออยู่ในบ้านนะคะ เราจะไม่มีหน้าร้านนะคะ เราก็จะมีแบบของสต็อกไว้แบบ ในบ้านแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะดูสีว่ามีสีอะไรบ้าง แล้วเราก็จะ จัดแบบนี้นะคะ มีอุปกรณ์ด้วย บางเจ้าเขาก็จะมีอุปกรณ์ มีกระดุม มีตัวเจาะ มีครอบตอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ จัดกันไปทีละเจ้าทีละเจ้าเลย ก็ดูกันไปเพลินๆนะคะ ยาวๆ อันนี้ก็จะพามาจัดของนะคะ นี่ ก็จะมี3เลน ก็คือลูกค้าเจ้านี้ก็คืออยากได้ อันนี้ 2 กิโลนะคะ 2 กิโลลูกค้าต้องการ6สีนะคะ อันนี้ลูกค้าจะเลือกเป็น3เลนกับพิมพ์ลายนะคะ เจ้านี้คือลูกค้าไม่ต้องการสีพื้น เราก็จัดให้แบบนี้ เราก็จะมัดแล้วก็ชั่งรวมกันนะคะ ให้ได้1กิโล แล้วก็จะแบ่งออกจากม้วนละ2กิโล ถ้าใครยกม้วนก็จะเป็นม้วนละ2กิโล แบบนี้นะคะ ก็กะปริมาณนะคะ จากนั้นก็มัดเก็บไว้นะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นแบบนี้เลย แต่ถ้า6มิล 6 มิล 1กิโลรวมได้แค่2สีนะคะ 3สี ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า6มิลเขาจะเป็นเส้นเล็กนะคะ เขาจะแบ่งยากมากนะคะ แบ่งยาก เราจะทำเป็นมัดละครึ่งกิโลเท่านั้นนะคะ เส้น6มิลเส้นเล็ก พอได้2สีแล้วก็เอาขึ้นชั่งนะคะ แล้วก็เหลือกี่ขีดนะคะ เหลือกี่ขีดจะถึง1กิโลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ไปให้มันครบ1กิโล จัดของแต่ละวันก็ใช้เวลากันถึงเที่ยงนะคะ แสงก็วูบวูบวาบนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแสงไม่พอเนาะ แสงค่อนข้างที่จะน้อยแบบแสงข้างนอกแบบแสงจ้าแสงแรงนะคะ แต่ว่าแสงที่อยู่ด้านในนะคะ แสงไม่พอความสว่างไม่พอก็เลยทำให้แบบเป็น แสงวูบวูบวาบนิดนึงนะคะ อันนี้คือน่าจะได้แล้วนะคะ1กิโลใส่เข้าไปแล้วก็ชั่งดูพอได้1กิโลแล้วเราก็ตัดนะคะ อันนี้คือได้1กิโลแล้ว1กิโลก็สานได้ประมาณ 3-4 ลูกนะคะ ถ้าใครสนใจอยากสั่งซื้อนะคะสำหรับมือใหม่นะคะ อยากสั่งซื้ออยากไปลองทำดูบ้างเนี้ยก็ ทักมาได้นะคะ โทรมาได้นะคะ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อก็ตามนี้เลยนะคะ 0930532316 นะคะ ทักมากันได้นะคะ ก็จะจัดกันอยู่แบบนี้นะคะ อุปกรณ์อย่างอื่นก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนฟุ้งฟิ้งตุ๊กตาติดกระเป๋านะคะ กระดุม หรือแม่เหล็ก หรือชุดครอบตอก หรือตัวเจาะอย่างเงี้ยค่ะ ตัวคาดกลางกระเป๋าก็มีสาย PVC ก็มีนะคะ ดอกไม้ตกแต่งอย่างเงี้ยก็มีค่ะ มีอุปกรณ์ หลายอย่างเลยนะคะ สนใจก็ ทักกันมาได้เลย อันนี้ก็คือเป็น3เลนนะคะ เป็นเส้น3เลนนะคะ3เลนพิมพ์ลายและสีพื้นนะคะ จะกิโลละ120 บาทเท่ากันนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ คือกิโลละ120 บาท อันนี้ก็เหมือนว่าจะ เกินไปหรือเปล่าคะนี่ อันนี้ก็คือน้ำหนักเกินนะคะ ก็เกินมาประมาณ1ขีด2ขีดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ ดึงออกนะคะ ถ้าน้ำหนักเกินเราก็ดึงออกนะคะ ให้ได้1กิโลเนาะ เพราะ ถ้า ไม่ถึง1กิโลเราก็จับใส่ให้ได้1กิโลนั่นเอง ก็จะมัดอย่างนี้ แต่ละวันก็จัดของนะคะ วันละเป็น10เจ้าเหมือนกันนะคะ10เจ้า20เจ้าอย่างนี้ก็มีนะคะ1กิโลเราก็ส่งนะคะ1กิโลก็ส่งแต่ว่าทางร้านเราไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ต้องโอนก่อนนะคะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าลูกค้าจะสะดวกไหมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทางร้านเราไม่ทำระบบเก็บเงินปลายทางจริงๆต้องขออภัยลูกค้าที่ไม่สะดวกนะคะให้เก็บ โอนก่อนเนาะที่ไม่สะดวกโอนก่อนก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าทางร้านเราก็ไม่สะดวกที่จะเก็บเงินปลายทางเช่นเดียวกันค่ะ จะต้องทำระบบกับขนส่งอะไรอีกมากมายนะคะถ้าเป็นเก็บเงินปลายทาง เราก็เลยไม่ทำระบบนั้นนะคะอันนี้ก็คือเจ้านี้2กิโลเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะพอเสร็จแล้วแม่ก็จะทำการเช็คว่าสีครบไหมแล้วก็เขียนชื่อนะคะติดไว้แล้วก็นำไปกองนะคะ เราก็พอเสร็จเจ้านี้เราก็จะ จับสีของเจ้าใหม่มาทันทีเลยนะคะนี่ ลูกค้าเจ้าอื่นมีสีอะไรบ้างแล้วก็จะจับมานะคะแล้วก็ จัดเจ้าต่อไปนะคะ ก็จะจัดกันไปทีละเจ้าทีละเจ้าแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนครบอันนี้คือเสร็จแล้วแม่ก็จะห่อไปกองไว้อีกที่หนึ่งนะคะรอแพ็คลงกล่องอีกทีหนึ่งนะคะ พอจัดเสร็จเราก็จะมาแพ็คลงกล่องแบบนี้นะคะอันนี้คือช่วงแพ็คลงกล่องก็ จะมี <laughs> พนักงานมา เพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะบางวันก็จะมาช่วยแต่บางวันก็จะไม่ได้ช่วยนะคะก็จะมีงานของเขานะคะแต่เขาก็จะเป็นคนขับรถให้อย่างเงี้ยค่ะ ขับรถไปส่งของพาไปส่งของให้เพราะว่าเราขับรถเองยังไม่เป็นนะคะ <laughs> ไม่กล้านะคะไม่กล้าที่จะหัดนะคะไม่กล้าที่จะฝึกขับรถนะคะยังกลัวๆอยู่นะคะอันนี้ก็คือให้เขามาแพ็คของใส่กล่องให้นะคะ ก็คือเวลามันกระชั้นชิดแล้วอันนี้ก็คือ เกือบจะบ่ายโมงแล้วนะคะประมาณเที่ยงแล้วคือตอนนี้คือตอนเที่ยงแล้วนะคะ ยังไว้ว่ายังจัดของไม่เสร็จยังแพ็คของไม่เสร็จเลยก็เลยเรียกเขามาช่วยอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นคนแบบปริ้นนะคะชื่อของลูกค้ามาติดด้วยนะคะก็จะ หลายเจ้านะคะ เขาก็จะแพ็คไปนะคะพอเราปริ้นรายชื่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาติดตามชื่อตามกระดาษที่เราแปะไว้นะคะข้างบนกล่องนะคะแล้วก็จะหาแล้วก็จะติดไปทีละกล่องทีละกล่องแบบนี้นะคะ กล่องไหนที่เราติดเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะดึงกระดาษที่เราเขียนชื่อไว้ออกนะคะ จะได้ไม่เป็นการหลงลืมอย่างนี้นะคะ ตะกร้าอย่างเงี้ยเราก็ส่งเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็คุณแม่ก็กำลัง หากล่องที่จะมาแพ็คตะกร้าส่งอยู่นะคะ นี่ มีหนึ่งชิ้นนะคะมีของหนึ่งชิ้นที่แบบว่า ลืมนะคะลืมแพ็คลงกล่อง บางครั้งก็จะมีนะคะ ถ้ามีใครแบบยื่นเข้ามาทำช่วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบ้างที่แบบ จับสลับสีกันบ้างก็มีนะคะ ลูกค้าก็ทักมาก็มียังไงก็ต้องขออภัยลูกค้านะคะ ก็ต้องเห็นใจแม่ค้ามือใหม่ด้วยนะคะ ต้องขออภัยลูกค้า บางเจ้าก็ได้อุปกรณ์ไปไม่ครบ บางเจ้าก็ได้สลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีบางถ้ามีคนอื่นแบบเข้ามาทำช่วยอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่รู้นะคะ เขาก็จะไม่รู้ระบบเนาะ เพราะว่าเราก็จะทำกองไว้เป็นชื่อเป็นชื่ออย่างเงี้ยค่ะ บางทีก็จะมีอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเขาก็จะลืมเอาใส่กล่องให้บ้าง เงี้ย หรือหยิบใส่กล่องผิดไปบ้างเงี้ย แต่ว่าคนได้ผิดไปก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยทักกลับมาหรอกค่ะ <laughs> ก็ได้ไปแล้วก็ได้ไป ก็มันก็เป็นความผิดพลาดของเราเองเนาะ แล้วก็เข้าใจ อันนี้เวลาคือกระชั้นชิดเข้ามาแล้วนะคะ ก็ เรียกเขามาช่วยทำนะคะ พอรู้ตัวว่า ลืมนะคะ ลืมของให้ลูกค้าเราก็จะแกะนะคะ แกะกล่องแล้วก็หย่อน ของเข้าไปอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จัดหลายเจ้านะคะ อันนี้คือ มีกองที่ กล่องที่อยู่หลังกล้องอีกก็จะมีอีกเป็น10กล่องเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปจนจบคลิปนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็จะพามาดูการจัด ของส่งลูกค้านะคะ ในแต่ละวันแต่ละเจ้ากันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คนงานก็ไม่ค่อยมีนะคะ พี่สาวก็กลับไปกรุงเทพแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีใคร ช่วยงานเท่าไหร่ นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ตอบแชทลูกค้าช้า แล้วก็ ยังไงล่ะ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปอะค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปสานตะกร้าสอนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ช่วงนี้งานก็เยอะ ออเดอร์ก็เข้ามาเยอะนะคะ เพราะว่าการทำคลิปมันก็ต้อง ละเอียดนะคะ แต่ละขั้นตอนนะคะ 1ใบก็ใช้เวลา 1 วันเลยนะคะ ในการทำคลิปเนาะ เพื่อที่จะสอนให้แบบให้ละเอียดให้ทุกคนเข้าใจจริงๆ ให้ทุกคนทำเป็นจริงๆอะค่ะ เราต้องสอนให้ละเอียด เพราะฉะนั้นเราก็เลยช่วงนี้ก็เร่งงานนะคะ เร่งให้1วันให้มันได้ประมาณ 6-7 ใบถึง10 ใบให้มันได้ประมาณนั้นนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะมีเวลามาทำคลิปนะคะ ช่วงเช้าก็ไปจัดงานนะคะ จัดของส่งลูกค้าในทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ กว่าจะกลับมาถึงบ้านอีกทีนึงก็ไปส่งตอนเที่ยงเที่ยงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะกลับมาถึงบ้านก็จะประมาณบ่ายสองนะคะ กลับถึงบ้านมาบ่ายสองเราก็จะมาลุยงานต่ออีกนะคะ อย่างเงี้ย ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด
Yang sandal
ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ไปส่งของแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ